บทนี้จะเป็นเรื่องของ การที่เราจะมาสร้างงานแนวศิลป์นะครับ แล้วก็ให้ผลลัพธ์มันออกมา เกิดความแตกต่างกับวิธีการทำงานทั่วๆไป เรามาดูนะครับว่าตอนนี้เราจะมารู้จักฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ ที่ผมชี้อยู่นะอยู่ตรงนี้นะฮะฟิลเตอร์มีอะไรบ้างนะครับ อยู่ในนี้เยอะแยะเลยนะครับ ผมจะแนะนำแค่บางตัวนะครับ เป็นการไกด์สำหรับการที่เราจะ เข้ามาแล้วก็ใช้ให้เป็นนะครับ ในขั้นพื้นฐานก่อน ผมจะเริ่มนะครับว่าตอนนี้ผมนำภาพขึ้นมาภาพหนึ่งนะครับ ภาพนี้เป็นภาพสุนัข อาจจะเป็นสุนัขป่านะครับ ซึ่งมีการ ทำเอฟเฟกต์อะไรไว้แล้ว ผมจะลองนำภาพอีกภาพหนึ่งเข้ามานะครับ อาจจะเล่นง่ายกว่าตัวภาพสุนัขนี้นะฮะ ผมยกตัวอย่างว่าผมเอาภาพถ้วยกาแฟนี่มานะครับ ใช้เสร็จแล้วปิดทิ้งไปนะครับ ตัวถ้วยกาแฟน่าจะเอามาใช้กับงานฟิลเตอร์ได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนกว่า นะครับ กด Alternate นะครับ หมุนวิวหรือว่าลูกล้อที่ เมาส์ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเห็นภาพตรงนี้ชัด และเราลองดูนะฮะ ถ้าเราคลิกอย่างไม่คลิกเลือกนะครับ ฟิลเตอร์ก็จะไม่ทำงานกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราคลิกเลือกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาคลิกฟิลเตอร์ อันแรกเนี่ย ถ้าเราทำให้เบลอนะครับ แต่เรื่องเบลอเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ทำให้งานแล้วสวย เดี๋ยวผมจะแยกเป็นอีกหนึ่งเมนูให้เลยนะครับ เรื่องเบลอนี่สำคัญนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูว่า เรามีเครื่องมือนะครับ อย่างเช่นตัว Filter Gallery เนี่ยนะครับ Filter Gallery จะให้งานเราเยอะมากเลย นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นี้แก้วยังเป็นธรรมดา เอ่อ ถ้วย mug ของเราเนี่ยนะ ในเป็นถ้วยกาแฟธรรมดา ถ้าเราเลือก นะครับ จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ อย่างตัวนี้ dry brush เป็นสีน้ำมันนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นสีแบบแห้งๆหน่อยนะฮะ film grain ตัวนี้ก็จะเห็นนะฮะ grain ละเอียดเลยนะครับ ของตรงนี้มีความหยาบสูงขึ้นนะฮะ ก็จะดูเป็นลักษณะพื้นผิวอีกอย่างหนึ่ง นะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ย อย่างภาพบางภาพเป็นภาพปริศนาประเภทนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำภาพพวกนี้ไปใช้ได้ นีออน ลองดูนีออนเห็นไหมฮะ มีความเป็นแสงนีออนอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ paint ดับ ตัวนี้ก็ น่าจะใช้นะครับ ในในบางงานเนี่ย เราเห็นว่าใช้แล้วเกิดงานศิลป์ที่แตกต่าง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการปรับพวกนี้เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ อันนี้เราจะเห็นบ่อยนะครับ แต่เป็นความรู้สึกแนวพลาสติกเลย ครับ แล้วก็ ดูแนวโปสเตอร์สิครับ ผมเองก็จะเอาแนวพวกนี้มาเล่นบ้างนะฮะในบางครั้ง แต่ก็น้อยครั้งนะครับที่จะมีโอกาสเล่น เพราะว่าสื่อยากมากนะครับ ตรงนี้สื่อยากมาก อาจจะทำให้ภาพดีๆแล้วกลับกลายเป็นภาพที่ดูไม่รู้เรื่องก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกภาพเข้ามาเนี่ย อย่างเช่นการใช้อย่างเงี้ยนะฮะ water color อย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีเข้ม งานจะออกมาไม่สวยเลย แต่ถ้าทั้งหมดเป็นสีอ่อนหมด งานจะออกมานุ่มนวลแล้วก็มีลักษณะใกล้เคียงกับภาพสีน้ำ ตรงนี้ต้องค่อยๆเรียนแล้วก็ลองหาแบบฝึกดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่าตอนนี้ผมจะใช้อันนี้ดูนะครับว่าดูซิว่าผมจะมาประกอบภาพได้ดีไหม ตรงนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้แนะนำนะครับ เพราะว่าจะใช้ได้กับแต่ละเครื่องมือต่างกันนะฮะ จะใช้เวลาเยอะนะครับ ตรงนี้ brush size ก็คือความละเอียดนะครับของขนแปรงนะครับ ขนาดแปรง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ brush size น้อยนะฮะ เราจะเห็นรายละเอียดของภาพยังคงอยู่เยอะนะฮะ brush dial นะครับ ก็ดูว่าเกิดผลยังไงนะฮะ แล้วก็ดู texture ลองดูนะครับ งานพวกนี้เป็นงานที่เราทำงานกันด้วยความรู้สึก เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำตอบไหนที่จะเป็นคำตอบถูกหรือผิดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าทั้งองค์ประกอบภาพ ทั้งอุณหภูมิสี การแมทช์กันของน้ำหนัก แล้วก็เรื่องราวของ subject ที่สื่อเนี่ย มันสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกัน ภาพนั้นจะเป็นภาพที่ดูมีค่า แล้วก็ดูไม่เบื่อ ตอนนี้เราลองดูนะฮะว่า เราอาจจะสร้างโปสเตอร์สักอันหนึ่งลองใช้ตัวนี้ ตัวคัตเอาท์เนี่ย แสงแบบเนี้ย เห็นภาพแค่พอรู้ว่าเป็นถ้วยถ้วยกาแฟนะครับ เราพอใจไหมนะครับ จากถ้วยเมื่อกี้กลายเป็นแบบนี้แล้ว ผมอยากจะให้พวกเราลองดูนิดนึงนะครับว่า ส่วนนี้ก่อนที่จะทำเนี่ย เราควรจะทำอะไรก่อนนะครับ เรากลับมาที่อันเดิมนะฮะ ก่อนที่จะใช้ฟิลเตอร์นะครับ เรามีถ้วยกาแฟตัวถูกต้อง ให้เรากลับมาที่ layer ก่อนนะครับ กลับมาที่ layer แล้วทำไง duplicate มันนะครับ duplicate มัน ให้มันมีตัว Copy หนึ่งตัว ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เราจะกลับมาไม่ได้ แต่เรายังมีตัวต้นฉบับอยู่คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวต้นฉบับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ย เราเก็บตัวนี้ไว้ก่อน แต่เราเอาตัว Copy มาทำนะครับ คราวนี้พอเราจะเลือกตัว Copy เราก็กลับมาที่ Filter นะครับ เราใช้อันแรกนี่ก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียนฟิลเตอร์ตัวอื่นๆตามนะครับ แล้วเราชอบตรงนี้แล้วนะครับ เราลองเลือกดูว่าโอเค เราชอบประมาณนี้เราโอเคเลย เพราะฉะนั้นงานเราคืออันนี้นะฮะที่ออกมา อันนี้คือตัวเดิมนะครับ เราเก็บตัวเดิมไว้ก่อน ไม่ไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าเราปิดแค่มองไม่เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราตัวนี้เข้ามา เราจะลองทำอะไรกันดู ผมอยากจะให้ลองสร้างชิ้นงานดูซิว่า เราจะมีชิ้นงานที่น่ารักได้ไหม ตัวนี้มันจริงๆมันก็ไม่น่าจะมาเกี่ยวกับรูปสุนัขนี่เลยเนาะ แต่ว่าผมอยากจะลองดูซิว่า ถ้าเป็นไอเดีย เราทำอะไรเล่นๆกันเนี่ย คลายเครียดจะดีไหม จะเห็นว่า สิ่งที่ไปด้วยกันไม่ได้คือเรื่องของเฉดสีนะครับ ผมจะลองแก้เฉดสีอย่างที่พวกเรามีความรู้ตรงนี้นะครับ กลับมาที่ adjustment นะครับ แล้วก็ hue นะครับ มาที่ hue เสร็จ ตอนนี้เราจะแก้ ส่วนที่เป็นสุนัขนะครับ เราจะเลือกโทนสี นะครับ โทนสีที่แมทช์กับแก้วกาแฟนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ออกมาแนวน้ำตาลเหมือนกัน เอาละครับ เริ่มมีความใกล้เคียงกันแล้ว คราวนี้พอมีความใกล้เคียง ความสว่างเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันน่าที่จะ ให้ความสว่าง กว่านี้อีกนิดนึง อุณหภูมิสีจะได้ไปใกล้เคียงกัน นี่เห็นไหมครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ความแมทชิ่งของสีเริ่มมาแล้วนะครับ เรามาปรับดูตรงนี้นะครับว่า ถ้าอย่างนั้นตัว Color เราจะปรับดีไหม Auto คงไม่ Auto นะครับ น่าจะมาปรับสีตรงนี้ที่ Color Balance นะครับ เราเห็นตรงนี้แล้วความดำมากไปนิดนึง เขียวไม่ไปไม่ไปทางเดียวกับเราแน่ เราต้องออกมาทางนี้นะครับ ทางแดงหรือทางนี้นะครับ ซึ่งก็โอเค ค่อยๆพิจารณานะฮะตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่า เรื่องสียังไม่ผ่านนะครับ ลองปรับให้ออกเหลืองอีกนิดนึงนะครับ ลองดู น่าจะใช่แล้วนะครับ ผมมองว่าตรงนี้เราไม่พลาดแล้วนะครับ เราก็โอเค สังเกตดูนะ เราเองเราทำงานเนี่ย ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของการ balance สี งานของเราก็จะออกมาค่อนข้าง smooth คราวนี้เราได้แล้ว เออ สุนัขก็ไม่น่าจะกินกาแฟเนาะ ลองทำอะไรกับมันดูดีนะฮะ ลอง ลองเลือกดูนะครับว่า ถ้าอย่างนั้น ลองใส่ background ดูซิว่าเราจะเห็นภาพอะไรไหมที่ ที่จะทำให้มี ไอเดียในการสร้างงานนะครับ ผมจะลองใส่ background ดูนะครับ ตอนนี้ background ของเราเนี่ยมันจะมาบังหน้าชิ้นงาน เราก็จะเลื่อนถอย background ของเราลงมานะครับ ถอยลงมาอีก ถอยลงมาอีกเพื่อความปลอดภัย เอาไว้ตรงนี้เลย เพื่อนๆพอมองเห็นอะไรไหมครับว่า ตอนนี้มันเริ่มที่จะมี มีเรื่องราวที่จะมาบอกอะไรบางอย่างว่าเราสามารถจะคิดอะไรต่อได้ง่ายขึ้นละ ผมก็มองว่า ก็เป็นภาพที่สวยดีนะครับ ลองเพิ่มสีตรงนี้ให้มันเป็นแนวเดียวกับ ภาพสุนัขดีไหมครับ น่าจะเป็นสีนี้สวยกว่านะครับ ลองดูนะครับ การเพิ่มสีให้การเปลี่ยนสี background ตรงนี้ให้มาทำที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูซิว่าสีที่เราเลือกคืออันนี้นะฮะ แล้วก็สวยพอไหม ตรงไหน ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย น่าจะเติมสีดำนะครับ สังเกตดูนะครับ สีนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ เอานะฮะ ตอนนี้เราได้เรื่องขนาดนี้แล้ว ก็มาจัดภาพนิดนึงนะครับ ใส่ตัวหนังสือหน่อยนึง ตัวหนังสือเลือกสีก่อนนะครับ เลือกสีดำเลยละกัน เอาเป็นอะไรดีครับ ให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นกว่านั้นนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นกาแฟเนาะมองแล้วก็ยังน่าจะเป็นกาแฟอยู่ ชื่อกาแฟอะไรดีครับที่น่าจะกิน น่าจะทำโฆษณาได้ มาช่วยกันตั้งดีไหมถึงตรงนี้พอเห็นภาพอะไรคร่าวๆนิดนึงแล้วนะครับ ว่าเราเริ่มที่จะเอาฟิลเตอร์เข้ามา แต่ว่าพอฟิลเตอร์เข้ามาแล้ว เราก็มาสร้างงานกันนะฮะ ตอนนี้เราลองสร้างดูว่าตัวนี้คือโปสเตอร์ละสมมติว่านี่คือกาแฟที่เราทำโฆษณาอยู่นะครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่ชอบฟอนต์นี้นะครับ คลิกไปเปลี่ยนฟอนต์ใหม่นะฮะ ลองเลือกฟอนต์ดู ฟอนต์ไหนที่เราชอบนะครับ โอเค เราชอบฟอนต์นี้ ไซส์ใหญ่ไปนิดนึงไหม เราลดลงมาได้ ถ้าไม่ต้องการแค่นี้ก็นะครับ ลองทาบไปตรงที่ขนาดของฟอนต์นะฮะ แล้วก็หมุนนะฮะ หมุนลูกล้อที่เมาส์เรา เราจะเห็นว่าเราสามารถจะกำหนดไซส์ของตัวหนังสือได้นะครับ ตอนนี้พอมองออกนะครับว่า อืม น่าจะเป็นอย่างนี้ ลองใส่เอฟเฟกต์ดูที่ถ้วยกาแฟไหมครับ เพราะว่าดูแล้วมันจมไปนิดนึง ถ้าภาพจมเราให้มาที่นี่นะครับ แล้วไปที่เอฟเฟกต์ แล้วก็ outer glow นะครับ outer glow ก็คือว่ารัศมีข้างนอก โอ้โห มี มีรัศมีขอบถ้วยนี่ทำให้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้ามันเข้มไปก็ลด opacity นิดนึงนะครับ เพิ่มไซส์มันนะครับ เวลาเราทำโฆษณาเราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ถ้วยกาแฟเนี่ยมันเป็นโฟกัสของสุนัขตัวนี้นะครับ ขนาดว่า กาแฟมันเป็นอาหารที่เรามันเป็นเครื่องดื่มสำหรับมนุษย์นะครับ ยังเป็นกาแฟที่หมามองแสดงว่ามันต้องสุดยอดทั้งรสชาติและกลิ่น เพราะสุนัขมีความพิเศษในเรื่องการดมกลิ่น เป็นไงครับ ตอนนี้พอจะเข้าใจการสร้างผลงานนะฮะ นี่เราทำกันเล่นๆนะครับ ยังไม่ได้ทำจริงว่าเออยังไม่มีเป้าหมายในการที่จะสร้างผลงานจริงๆ แต่ว่าเราเริ่มที่จะใช้ฟีเจอร์ทีละส่วน ใช้เครื่องมือทีละตัวนะครับ ใช้ความสามารถของโปรแกรมทีละด้านนะฮะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าใจในเรื่องของการ match สีนะครับ การเข้าใจเรื่องอุณหภูมิสีหรือว่าการ balance ภาพนะครับ การให้มีน้ำหนักที่ลงตัว อย่างนี้เกิด โอเค ถ้าอย่างนั้นเมนูนี้เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราคิดไปทำไปมันค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ลองดูซ้ำก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมบกพร่องก็ช่วยแก้ไขให้ด้วยนะครับ ว่าทำยังไงจะสวยกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ